เลย
นะคะ
กระโดดหนังยางสนุกเลยนะคะ
ของกล้วยก็คงจะเล่นหมากเก็บนะคะ พอกัน เชิญน้องๆเลยนะคะ ทั้ง 16 หมายเลขค่ะ
ที่บอกว่า ตอนเด็กๆประมาณเท่านี้ ยังกระโดดหนังยางไม่ใช่อะไรไม่สวยค่ะ
ค่ะ
<laughs> มันไม่ได้มีไม่มีเวทีที่จะขึ้นประกวดได้ขนาดนี้เนาะ
ค่ะ
เบอร์ขึ้นมาแล้วนะคะสาวงามยังหน้าเป๊ะทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ
ในขณะที่พิธีกรสองคน
คิดว่าน่าจะไปกันแล้วนะคะ
หน้ามันมาก
ค่ะ
หน้าเป๊ะนะคะโอ้โหสวยกันมากเลยนะคะ อันนี้มี FC โบกมือด้านล่างนะคะโบกมือให้ FC หน่อยค่ะ
ค่ะ
โบกมือให้ FC หน่อย FC รอมา
มี FC นะคะโบกมือส่งเสียงเชียร์อยู่
จนถึงเวลานี้แล้วนะ ขยับหน่อยค่ะเราจะได้ไม่บังน้องนะคะ
ค่ะ
กรรมการกำลังลงคะแนนอยู่นะคะ ซึ่งต้องบอกว่า
ค่ะ
มีกี่รางวัลคะ
มีทั้งหมดนะคะ รางวัลชนะเลิศอันดับ1จนถึงชนะเลิศอันดับ3แล้วก็ชมเชยอีก2รางวัลนะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็
นอกจากนี้มีรางวัลอะไรคะ
ขวัญใจมวลชนอีก1รางวัลค่ะพี่นุช
อยากจะบอกว่าขวัญใจมวลชนเนี่ยเราได้คะแนนแล้วก็ไปเก็บคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งค่ะเป็นไงเหมือนรายการเดอะสตาร์ไหมอะ
นะคะ เยอะค่ะ โอ้โห นะคะ ค่ะ
ดิฉันใฝ่ฝันอยากไปเดอะสตาร์แต่ อายุเกิน <laughs> พยายามให้ FC ดิฉันเล่นอยู่
ค่ะ
จะไปให้ไปตีสิบกับพี่โบ๊ทใช่ไหมคะ ก็ต้องบอกว่า เดี๋ยวเราอย่างที่บอกว่ามีคะแนน
ค่ะพี่นุช
100เสียงนะคะเราเดินให้พนักงานนะคะไปเดินสำรวจ100เสียงในห้องส่งเนี่ยที่ยังอยู่นะคะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชอบใครแล้วก็โหวตใครนะแล้วก็ได้คะแนนมาแล้วสูงสุดเนี่ยจะได้เป็นรางวัลขวัญใจมวลชนค่ะ
ใช่ค่ะ โบกมือแล้วก็ยิ้มหวานๆนะคะ
ทุกคนโบกมือยิ้มหวานๆค่ะโอ้โหน่ารักมากนะคะโบกมือแล้วก็ยิ้มหวานๆ ในช่วงนี้นะ
ค่ะ
ก็ในระหว่างที่รอเราเดินโชว์กันอีกรอบดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ยืนเฉยๆมันเมื่อยอ่ะเรียนเชิญค่ะน้องเบอร์หนึ่งเลยค่ะ เดินโชว์อีกรอบหนึ่งนะคะ
น้องน้ำอุ่นนะคะหมายเลข1ค่ะโชว์ตัวอีก1รอบนะคะ น่ารักตะมุตะมินะคะหมายเลข1น้องน้ำอุ่นค่ะ
น้องน้ำอุ่นนะคะ หมุนหนึ่งรอบนะคะแล้วก็เดินกลับไปยืนที่เดิมนะคะเบอร์สองตามไปเลยค่ะ
หมายเลข2นะคะ มาเลย
ต้องบอกว่าน้องเบอร์สองนี่ใส่รองเท้าสูงมากนะคะต้อง เก่งมากๆเเลยนะคะ
<laughs>
นี่ มาดูกันนะคะว่าใครจะได้เป็นขวัญใจด้วยนะ รางวัลขวัญใจมวลชนนี้ใครจะได้ไปนะคะ
ค่ะ เดินอ่อนช้อยมากๆเลยนะคะ หมายเลข2น้องนีน่าค่ะ
แล้วก็ยิ้มหวานมากๆเลยด้วยนะคะเรียนเชิญหมายเลข3ค่ะ
หมายเลข3น้องอ้อมกอดนะคะ
น้องอ้อมกอดนะ ชื่อแต่ละคนนะน่ารักมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เราจะต้องไปเปลี่ยนเป็น2พยางค์เหมือนน้องๆดีไหมคะพี่นุช
เปลี่ยน
เห็นน้องๆแต่ละคน2พยางค์3พยางค์นะคะ
ชื่ออะไรดี เรียนเชิญหมายเลข4ค่ะ เดินออกมาเลยค่ะ
หมายเลข4น้องเอพริลนะคะ
น้องเอพริลนะคะ ดูชุดที่น้องเอพริลใส่นะคะ จะมีเหมือนผ้าไทยอยู่ด้านล่างด้วยนะคะ เป็น
สวยงาม
เขาเรียกอะไร ตีนจกเหรอหรืออะไร
ค่ะ น่าจะประมาณนั้นนะคะ สวยงาม
หมายเลข5เลยค่ะ เดินเลยค่ะ
หมายเลข5น้องซูกัสค่ะ
น้องสุกัสนะคะ ชื่อน่าเคี้ยวมาก
ค่ะ ขุดคลับนะคะ ดูหุ่นน้องแล้วด้วย
น่ารัก FC ยังตามปรบมือกันอยู่นะคะ ยังไม่หมดแรง เพราะน้องก็ยังไม่หมดแรงนะคะ หมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลข6ค่ะ
หมายเลข6น้องใบเฟิร์นค่ะ อ่อนช้อยมากๆเลยนะคะ
เนี่ย
ลีลาท่วงท่าการเดิน การเดินของน้องกับรองเท้าส้นสูงขนาดนี้ โอ้โห ปรบมือเลยนะคะ
ต้องบอกว่าแต่ละน้องแต่ละคนนี้มีความอดทนสูงมากเลยนะคะ
ค่ะ
ในการที่จะใส่รองเท้าส้นสูงขนาดนี้นะ
โอ้ มี FC นะคะ
อ๋อ มี FC จะให้
มาติด ขอบเวทีเลยค่ะตอนนี้
ขอบเวทีเลยนะคะ
นะคะ
เบอร์7ต่อเลยค่ะ
เบอร์7นะคะ น้องเอวาค่ะ โอ้อ่อนช้อยนะคะ มาในชุดไทยสีชมพู
สีชมพูเลย
มี FC ด้วยนะคะ ตะกี้ได้ยินเสียงกรี๊ดนะคะ โอ้โห FC นะคะ
FC อย่าเพิ่งหมดแรงสิคะ
โอ้โห เสียงเชียร์กระหึ่ม
ต่อด้วยหมายเลข8ค่ะ
หมายเลข8น้องปันปัน อันนี้ก็น่ารักนะคะ
แต่ละคนนี้ต้องบอกว่าไปฝึกเรียนมาเลยนะ
หวานแหวว
ฝึกเรียนในการเดินนะคะ
ค่ะ
เดินได้สวยงามนะคะ แล้วก็พร้อมประกวดมิสแกรนด์ในปีหน้าแล้ว <laughs> แต่ละคนนี่แบบว่า น้องเขาฝึกมาแล้ว ฝึกมาแล้ว
ค่ะ
ฝึกตั้งแต่8ขวบคิดดู
ค่ะพี่นุชบางคนแนะนำตัวเหมือนมิสแกรนด์เลยค่ะ
ใช่ ในฉันจะบอกว่า ได้พาและความสุขชุด เสียงให้มันสูงๆเข้าไว้นะคะ
ค่ะ
อ่ะต่อไปเลยค่ะหมายเลข9ค่ะ
หมายเลข9น้องฮาน่าค่ะ
โอ้โห
หน้าตาน่ารักนะคะ นี่มีว่าย
นี่ไหว้สวยนะคะ ขอบคุณ FC ที่ยังปรบมือกันดังๆอยู่นะคะ
นี่กวาดสายตานะคะ ให้กับทุกๆท่าน
ชุดนี่แบบอลังการกันมากเลยนะคะแต่ละคน
ค่ะ
อ่ะต่อด้วยหมายเลข10ค่ะ
หมายเลข10น้องพอใจค่ะ
น้องพอใจ ชื่อเหมือนละครเป็นต่อเลยนะคะ
มาในชุดไทยสีชมพู โอ้โห ว่ายอ่อนช้อยมากๆม้วนหนึ่งรอบนะคะ
และต่อด้วยหมายเลข11นะคะ
หมายเลข11น้องไข่มุกค่ะ
FC ไข่มุกอยู่ไหนคะ
ขอเสียงหน่อยค่ะโอ้โหเสียง FC
FC
เดี๋ยวหมายเลขต่อไปอย่ายอมแพ้นะคะ น้องไข่มุกดังขนาดนี้
แม่บังคับนะ หมายเลขต่อไปค่ะหมายเลข12ค่ะ
หมายเลข12น้องไพลินค่ะ ไหนขอเสียง FC น้องไพลินหน่อยค่ะ
น้องไพลินนี่มาด้วย
โอ้โห ดังไม่แพ้กัน
เครื่องเพชรไพลินมาเลยนะคะเนี่ย
นะสมชื่อค่ะ โอ้โห น้องไพลินต้องบอกว่าอยู่ชั้นอนุบาล3นะคะโอ้โหขนาดนี้นะคะ
เครื่องประดับ
อนาคตอีกไกลนะคะโอ้โหดูการย่อนะคะโอ้โห
โอ้โห เป็นไงล่ะ
ได้ใจ FC นะคะ
ได้รับ เสียงปรบมือ
โอ้โหกระหึ่มเลยค่ะ การไหว้ของน้องนะคะได้ใจไปแล้ว
ถ้าดิฉันนั่งอย่างเงี้ย ต้องเอาขึ้นด้วยนะเพราะว่าขึ้นไม่ได้แล้วขึ้นไม่ได้แล้ว
ค่ะ พยุงได้ด้วย
แข้งขาไม่ดี
โอ้โหแต่น้องชนะเลิศจริงๆค่ะ
ต่อด้วยค่ะหมายเลข13ค่ะ
หมายเลข13น้องลักกี้ค่ะ
น้องลักกี้นะคะสูงจริงๆเนาะ10
โอ
ข้วบเนาะ
จริงๆค่ะ
ปีหน้านี่น้องสามารถไปประกวดอะไรได้เลยนะคะเพราะว่าสูงมากเลย
อนาคตนี่ไทยซูเปอร์โมเดลนะคะ
ใช่ค่ะ
หุ่นดีหุ่นสวยมากนะคะ
ยิ้มก็น่ารักนะคะ
ค่ะ
น้องลักกี้นะคะแล้วก็ต่อด้วยหมายเลข14ค่ะ
หมายเลข14น้องจีน่าค่ะ
อยากจะบอกว่าขนตาแต่ละคนนี่นะคะถ้ามาสัมผัสใกล้ๆเนี่ยขนตายาวมาก
ค่ะ
ต้องบอกว่าถ้าฝนตกตอนนี้นี่ ไม่เปียกแน่นอน
ไม่เปียกขนตาช่วยได้นะคะ
ใช่เพราะว่า ขนตาช่วยได้นะคะ ว่ายสวยนะคะน้อง
ตาหวาน
นี่
มีหมุนหนึ่งรอบนะคะ
เดินกลับนะคะ ต่อด้วยหมายเลข15ค่ะ
หมายเลข15เตรียมพร้อมแล้วนะคะ
เดินจนจะครบนะคะดิฉันก็หันไปมองกรรมการอีกรอบ ยังรวมคะแนนอยู่
ค่ะเชิญหมายเลข 15เลยค่ะน้องข้าวต้มค่ะ
ลุ้นไปกับกรรมการด้วยนะคะMC ข้าวต้มอยู่ไหนคะ
ขอเสียงหน่อยค่ะ มีไหว้ นะคะ
ว่ายสวยนะคะโอ้ชุดน้องข้าวต้มนี่เพิ่งบอกว่า
หมุนตัว
ตาการตาจริงๆนะโอ้โห
ระยิบระยับค่ะ
ระยิบระยับฝั่งเพชรนะคะ
สวยงามนะคะ
น้องก็ยิ้มสวยด้วยนะคะน้องข้าวต้ม
ค่ะ
และหมายเลขสุดท้ายค่ะหมายเลขสุดท้ายแล้วค่ะกรรมการขา <laughs> ไม่ได้กดดัน
ค่ะหมายเลขสุดท้ายนะคะน้องปลาบอลลูนค่ะ
ไม่ได้เข้ามา
คนสุดท้ายของเรานะคะ มาในชุดไทยสีแดง ประกาย คลิกทองนะคะระยิบระยับ นะใน FC น้องปลาบอลลูนค่ะขอเสียงหน่อยค่ะ มาแล้วนะคะ
น้องปลาบอลลูนเนี่ยน่าจะเป็นพ่ออยากให้ชื่อปลาแม่อยากให้ชื่อบอลลูน
ค่ะ เอาก็เลยเอามามิกรวมกันซะเลยนะคะ
ก็เลยเป็นปลาบอลลูน ใช่ ตอนนี้เราก็ไม่ได้รอใครนะ รอรวมคะแนนอยู่
ค่ะ
ตอนนี้เราได้แต่ร้องเพลงรอนะคะว่า ยังไงดี
ค่ะ
ไม่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ
ค่ะ แต่ตอนนี้กรรมการบอกว่า ก็คะแนนมันสูสีกันให้ทำยังไงนะคะ
ใช่
กำลัง รวบรวมคะแนนนะคะตอนนี้ ลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ
ลุ้นมากนะคะ
ทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับ FC ของน้องๆนะคะรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านวันนี้นะคะอย่าเพิ่งกลับกันนะคะ
ยังอยู่กันอยู่เยอะเลยนะคะ อีกนิดเดียวนะคะ
นี่แหละค่ะคือไฮไลท์นะคะ
ไม่เกิน10 นาทีแน่นอนทุกท่าน
ค่ะ เรามาลุ้นไปด้วยกันนะคะว่าหนูน้อยนพมาศของเทศบาลเมืองหนองปลือของเราในคืนนี้
ใช่
จะเป็นหมายเลขใดนะคะ
จะเป็นหมายเลขอะไรนะคะ
ค่ะ
อาจจะรุ้นไว้ในใจก็ได้นะคะขวบนะความสูงนะ <laughs> เท่า10 ขวบ เดี๋ยวในช่วงนี้นะคะในระหว่างที่รอ ผลของคะแนน1 2 3 4 5 ขออนุญาตประกาศขวัญใจมวลชนก่อนก็แล้วกันนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ
ค่ะ
เห็นด้วยไหมคะเห็นด้วยขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ซึ่งตอนนี้ เห็นด้วยนะคะ
อย่างน้อยๆก็ยังมีอยู่
ค่ะ
ในช่วงนี้
รางวัล
ขออนุญาตเรียนเชิญก่อนเลยดีกว่านะคะ
ค่ะพี่นุช
เดี๋ยวฉันมองก่อนนะคะ
ขวัญใจมวลชนนะคะ
รางวัลขวัญใจมวลชนเครื่องเสียงคะมีซาวให้ดิฉันไหมคะซาวเอาแบบยิ่งใหญ่อลังการนะคะ
เอาละค่ะ ค่ะและรางวัลขวัญใจมวลชน หนูน้อยนพมาศที่ได้รางวัลนี้ ได้แก่หมายเลข หมายเลขอะไรดีคะ
ขอเสียงกองเชียร์หน่อยค่ะหมายเลขอะไรดีคะ
และรางวัลขวัญใจมวลชนได้แก่ หมายเลข 2 ค่ะ เด็กหญิงยานีนาหานเอี่ยมหรือน้องนีน่าค่ะ
อ๋ออันนี้
ผู้ส่งเข้าประกวด คุณกาญจนาหานเอี่ยมค่ะ คุณแม่แน่เลย
เรียน เชิญท่านประธานด้านตรงกลางเวทีเลยนะคะ
ค่ะ ได้แล้วนะคะ รางวัลขวัญใจมวลชนนะคะ ซึ่งได้รับการโหวตนะคะ จาก100 เสียงในห้องส่งค่ะ
100 เสียงในห้องส่งนะคะมอบรางวัลให้น้องคนนี้ 24 เสียงนะคะจากทั้งหมด
ค่ะพี่นุช
100 เสียงนะคะแล้วก็กระจายไปหาน้องๆทั้ง
ค่ะ
16 คนด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอเสียงให้ปรบมือให้ท่านประธานสุดหล่อของหนูด้วยค่ะ
ค่ะ
ปรบมือหน่อยสิคะน้องเขาโบกมือให้แล้วเนาะ
เอามาแล้วนะคะพี่นุช ท่านผอ.นะคะ
รางวัลมาแล้วค่ะ
ส่งผลการตัดสินมาเองนะคะ
ร้อนๆเลย
ร้อนมากนะคะตอนนี้ ที่ถือในมือนะคะ ส่ง
ในช่วงนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญก่อนเลยผู้ที่จะมามอบรางวัลให้กับ รางวัลชมเชยก่อนนะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะท่าน
ค่ะสำหรับ รางวัลชมเชยรางวัลแรกนะคะ ผู้ที่ได้รับรางวัลชมเชยหนูน้อยนพมาศในคืนนี้ได้แก่ หมายเลข 8 ค่ะ เด็กหญิงปุญญวีอินอุณโชติหรือน้องปันปันค่ะ
เดี๋ยวเชิญมอบด้านหน้าเลยนะคะท่านรอง
ได้รับรางวัลชมเชยนะคะ
ขย
รางวัลแรกค่ะ
ับไปด้านหน้าหน่อยนะคะท่านรองเชิญด้านหน้าหน่อยค่ะ
ซึ่งน้องจะได้รับรางวัลนะคะ เป็นเงินมูลค่า 2,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลค่ะ
ชมเชย
ค่ะ
ได้แก่
ได้แก่ หมายเลข 14 ค่ะ เด็กหญิงสุกัญญาพักคุณโชคดี หรือน้องจีน่าค่ะ ได้รับรางวัลชมเชยนะคะ อีกหนึ่งรางวัลค่ะ
ท่านลองเชิญข้างหน้านะคะด้านหน้าเลยนะคะ
ด้านหน้าตรงกลางเลยค่ะท่านรอง
ตรงกลางเลยค่ะ
ค่ะสำหรับรางวัลชมเชยนะคะ จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 2,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลค่ะ รับรางวัลชนะเลิศอันดับ 3 หนูน้อยนพมาศเทศบาลเมืองหนองปลือ ได้แก่ หมายเลข 15 ค่ะ เด็กหญิงนิช บูลปั้นประสงค์หรือน้องข้าวต้มค่ะ
มาแล้วนะคะ น้องข้าวต้มนะคะได้รับรางวัล ชนะเลิศอันดับ 3 นะคะ
ค่ะ ซึ่งได้รับเงินรางวัลมูลค่า 4,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลค่ะ
ค่ะ ยิ้มหวานเลยนะคะ
สื่อมวลชนเก็บภาพนะคะ ยิ้มหวานและ ผู้ที่ได้รางวัลชนะเลิศอันดับ 2 หนูน้อยนพมาศเทศบาลเมืองหนองปลือ ได้แก่ หมายเลข 7 เด็กหญิงพิชยาขวัญเมือง หรือน้องเอวาค่ะ ได้รางวัลชนะเลิศอันดับ 2 ค่ะพี่นุช
2 นะคะ มาด้วยชุดนะคะ
ค่ะ รางวัลชนะเลิศอันดับ 2 นะคะ จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 5,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลค่ะ ก็อยู่ในช่วงของการเก็บภาพนะคะ
ต้องบอกว่าเวลาเราค่อนข้าง สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะ ก็
ค่ะ
น้องยังยิ้มหวานกันอยู่นะคะ
น้องยังสู้ต่อนะคะ
รางวัลชนะเลิศแล้ว ขอเสียงเชียร์หน่อยสิคะว่าเบอร์ไหนได้ดีคะ
ค่ะ ขอเสียงแฟนคลับน้องๆหน่อยค่ะ
เบอร์ไหนได้ดีคะ
อ้าวเบอร์ 2นะคะ มีลุ้นนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ถึงเวลาการประกาศผลนะคะสำหรับหนูน้อยนพมาศเทศบาลเมืองหนองปลือ ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่ หมายเลข 2ค่ะ เด็กหญิงยานีนาหานเอี่ยม หรือน้องนีน่าค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าควบ2รางวัลเลยค่ะพี่นุช
แสดงว่าในส่วนของ
โอ้ ตรงกลาง
ด้านหน้านะคะท่านนายกเรียนเชิญด้านหน้าค่ะ
ด้านหน้าเลยนะคะ ต้องยินดีด้วยนะคะกับหนูน้อยนพมาศที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ 1นะคะ
ต้องบอกว่าเสียงของมวลชนแล้วก็เสียงของคณะกรรมการนี่แทบจะเป็นเอกฉันท์เลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
ได้รางวัลทั้งสองรางวัลเลยนะคะ
น้อง
มีสายสะพายด้วยนะ
ได้รับรางวัลนะคะ เงินสดนะคะ มูลค่า 6,000 บาทนะคะ พร้อมถ้วยรางวัลและก็สายสะพายค่ะ ค่ะและสำหรับหนูน้อยนพมาศนะคะ ที่เข้าร่วมการประกวดในคืนนี้นะคะ ก็ถือว่าเก่งกันทุกคนเลยนะคะ ถือว่ามีความสามารถนะคะ แล้วก็ได้มาแสดงความสามารถให้กับ คณะกรรมการนะคะ รวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
โอ้โห
ให้ได้รับชม
ถือเลย เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรวมด้วยนะคะท่านนายกเรียนเชิญ แล้วก็เรียนเชิญ
ถ่ายภาพร่วมกับน้องๆไหมคะที่ได้รับ
ที่หนึ่งที่สองที่สามนะคะ
รางวัลนะคะ
เรียนเชิญด้านหน้านะคะรางวัลชมเชยเรียนเชิญด้านหน้านะ
หนูน้อยที่ได้รับรางวัลเชิญด้านหน้าก่อนค่ะนะคะท่านอื่นๆที่ไม่ได้รับรางวัลนะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ
ท่าน
ถือว่าเก่งมากๆนะคะ
จะบอกว่าท่านนายกใจดี
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่แล้ว ยิ้มหวานๆไว้ก่อนนะคะ ทุกคนยิ้มหวานๆไว้ก่อน
น้องเบอร์หนึ่งนะคะน้องเบอร์หนึ่งออกมาก่อนนะคะ
เดี๋ยว ให้หนูน้อยนพมาศที่ได้รับรางวัลเดินกลับที่เดิมก่อนนะคะลูก
น้องเบอร์หนึ่งนะ สำหรับรางวัลปลอบใจนะคะที่ นะ
ไหว้สวยๆเลยค่ะ
ท่านนายกน่ารักมากเลยนะคะควักเงินส่วนตัวเลยนะ อ่ะเบอร์สามนะคะเรียนเชิญค่ะ เบอร์สี่เรียนเชิญค่ะ โอ้โหท่านนายกน่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อแถวดีกว่า <laughs> เนียนเนียนเนียนไป
เนียนได้อยู่ไหมคะพี่นุช
ไม่รู้ค่ะ เบอร์ห้าค่ะเรียนเชิญค่ะ อ่ะเบอร์หกค่ะเรียนเชิญค่ะ แล้วก็เบอร์เก้านะคะ เบอร์เก้าเรียนเชิญค่ะ ไม่เป็นไรนะคะปีนี้ไม่ได้ปีหน้ามาใหม่เนาะ เราเตรียมคำถามจากบ้านเลยทีนี้ เบอร์10ค่ะเรียนเชิญค่ะ เบอร์10แล้วก็เบอร์11นะคะ เบอร์12ค่ะ รับค่ะ เบอร์13ค่ะ แล้วก็เบอร์16นะคะ อ่ะ ไม่ครบค่ะ
มีควักอีกนะคะ เอา พี่นุชไปต่อได้ไหมคะ
เบอร์17ค่ะท่านนายก เนียนเนียนไปค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกด้วยค่ะ โอ้โห สปอร์ตมากเลยนะคะ
นะคะ
แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับหนูน้อยนพมาศทั้ง 16 คนอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
สรุปแล้วได้รับรางวัลกันทุกคนเลยนะคะ
เดี๋ยวเชิญลงด้านข้างเวทีได้เลยนะคะ
โอเคค่ะเดินทีละคน
แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ กองเชียร์แล้วก็ FC ทุกๆคนด้วยนะคะที่มาให้กำลังใจเราตั้งแต่1
ค่ะ
ทุ่มยัน4 ทุ่มครึ่งป่านนี้เลย แล้วก็ท่านใดยังไม่รีบกลับนะคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวชมการแสดงต่อได้นะคะ มีการแสดงของพี่ๆนะคะพี่ๆพร้อมหรือยังคะ
ดนตรีนะคะ
ขึ้นเลยนะคะ
ค่ะ ไปนพมาศก็ยังต้องไปเรียนต่อค่ะ
ใช่ น้องบอก
ค่ะ
ผมหนูเต็มมากเลย
ไม่ใช่แค่ผมนะคะหน้าตา
ตอนนี้นะคะ
เซตอยู่นะคะ
กำลังเซ็ตอยู่นะคะ
ที่ยังไม่ได้ลอยกระทงนะคะก็ ตอนนี้ สามารถที่จะไปลอยกันได้
แล้วก็ใครยังไม่มีคู่ลอยนะคะน้องโก้ยัง
ขอให้โชคดี
เมื่อกี้อยู่หลังเวทีใช่ไหมคะ
ยิ้มให้กล้องหน่อยเร็ว
สองสาม หนึ่งสองสาม
อย่าลืมยิ้มให้คุณลุงด้วยนะ